สวัสดีวันนี้ Movie TwoTone จะมารีวิวความรู้สึกหลังดู Stranger Things Season สี่ ชุดที่ หนึ่ง ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเปิดเผยเนื้อเรื่องของซีซั่นสี่ เหมาะสำหรับคนที่ดูจบกันไปแล้ว ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูหรือยังดูไม่จบ เราเนี่ยแนะนำให้คุณปิดคลิปเราไปก่อน ไปดูกันให้จบแล้วค่อยมาฟังต่อกัน โดยในคลิปนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆด้วยกันคือ พูดถึงตัวละครแต่ละตัว ว่าเขานั้นเนี่ยมีบทบาทยังไงในซีซั่นนี้ เดาว่าจะมีตัวละครไหนตายในซีซั่นสี่บ้าง และภาพรวมของซีซั่นสี่ ก็หลังจากที่เราได้เริ่มดูซีซั่นนี้ไป เปิดมาเนี่ยเรารับรู้เลยว่ามัน dark แล้วก็เข้มข้นกว่าเดิม เพราะปกติแล้วเนี่ยเปิดซีซั่นที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเนี่ยจะรับรู้ถึงความเด็ก ความสนุก ตลก เฮฮา แต่ซีซั่นนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยเราไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย เรารู้สึกว่ามันจริงจังกว่าครั้งไหนๆ รู้สึกว่าการที่เรารอคอย สาม ปีนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว เพราะเราเนี่ยมันตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกเลยเหมือนเรานั้นเนี่ยได้ดูเด็กๆนั้นโตไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราก็โตเช่นเดียวกัน ซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งแก๊งที่ฮอว์กินนะ พวกเขาเนี่ยถูกจับแยกออกมาเป็นสองกลุ่มหลักๆ ซึ่งฝั่งฮอว์กินเนี่ยก็จะมีดัสติน ไมค์ ลูคัส แม็ก แนนซี่ สตีฟ โรบิน ส่วนอีเลเว่น วิล และโจนาธานเนี่ยจะอยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของแต่ละตัวละครบางคนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม ส่วนบางคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีการเปิดตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา ให้เราเนี่ยได้รู้จักกันคร่าวๆเสียก่อน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราชอบความ Stranger Things นั้น ก็คือการที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีทางของตัวเองที่โดดเด่นออกมา พอตัวเนื้อเรื่องจับไปทิศทางไหน ตัวละครนั้นเนี่ยก็โดดเด่นและไม่ถูกกลืนกินหายออกไปแต่จะมีตัวละครของฝั่งวิล ไมค์ และโจนาธาน ที่เรารู้สึกว่าในซีซั่นสี่ Volume หนึ่งเนี่ย เขาค่อนข้างหายไปเลยในช่วงท้ายๆของซีซั่นนี้ เหมือนเนื้อเรื่องของฝั่งนี้เนี่ยยังไม่ถูกเชื่อมโยงสักเท่าไหร่ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเขาจะทำยังไงให้ตัวละครฝั่งนี้เนี่ยไปรวมตัวกันให้ได้ ต้องรอดูในซีซั่นสี่ Volume สอง งั้นเราจะมาเริ่มพูดเรื่องบทบาทของแต่ละตัวละครในซีซั่นนี้ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยอีเลเว่น ในซีซั่นนี้เนี่ยเธอนั้นเนี่ยไม่มีพลังอีกต่อไป กลายเป็นคนธรรมดา ซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พาเธอไปรื้อฟื้นพลัง ซึ่งการรื้อฟื้นพลังในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เห็นบาดแผลในจิตใจของเธอมากขึ้น มันเป็นแผลในใจเธอตั้งแต่เด็กก่อนที่จะมาเจอกับเพื่อนๆ ซึ่งแผลของเธอตรงนี้นั้นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยก็ว่าได้ คือเรียกง่ายๆว่าเขาพาเราเนี่ยไปเห็นจุดกำเนิดของโลกกลับด้านนั่นเองในซีซั่นนี้เนี่ยคือ อีเลเว่น เนี่ยจะถูกแยกให้เจอกับเรื่องราวโหดร้ายอยู่คนเดียว เรียกได้ว่า อีเลเว่น เนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนเลย ไมค์ในซีซั่นนี้เนี่ยได้อยู่ happy กับอีเลเว่นแป๊บเดียวนะ เขาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่ เพราะต้องมาตามหาตัวอีเลเว่นว่าแฟนของเขานั้นอยู่ที่ไหนและปลอดภัยหรือไม่ ในทีมของเขานั้นเนี่ยก็จะมีวิล โจนาธาน และพ่อหนุ่มผมยาวที่เป็นเพื่อนของโจนาธาน พวกเขาทั้งสี่คนในซีซั่นนี้เนี่ยแทบจะกลืนหายไปเลย แนนซี่ในซีซั่นนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเธอยังคงสวยเหมือนเดิม จุดเริ่มต้นในซีซั่นนี้เนี่ยคือการที่เธออยากเขียนข่าว กลายเป็นว่าเธอรู้ตัวอีกทีเนี่ยเธอก็ต้องมาตามสืบเรื่องราวคำสาปของเวกนาและนั่นทำให้เธอเนี่ยได้ไปรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเวกนาและในซีซั่นนี้เนี่ยเธอกับโจนาธานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ห่างไกลกัน มันจะทำให้เธอหวั่นไหวกับสตีฟไหมทั้งในช่วงท้ายของซีซั่นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเธอนั้นเนี่ยถูกพาไปโลกกลับด้าน และยังคงติดอยู่ในนั้น ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูใน volume ที่สองกัน ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแนนซี่จะออกมาได้อย่างไร สตีฟในซีซั่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะอยากอยู่กับแนนซี่ขนาดไหน เขาก็ยังคงต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่ดี หนีไปไหนไม่พ้นจริงๆ คือเราว่าผู้กำกับเนี่ยรู้ว่าคนดูน่าจะชอบสตีฟอยู่กับดัสตินน่ะ เขาก็เลยมอบบทพี่เลี้ยงให้เหมือนเดิม ในซีซั่นนี้เนี่ยออร่าความเป็นพระเอกก็คือสูงมาก และได้มีซีนอยู่กับแนนซี่เยอะกว่าโจนาธานอีกด้วย เอาจริงๆเนี่ยตัวละครสตีฟเนี่ยเป็นตัวละครที่มาซีซั่นแรกค่อนข้าง bad boy เลย แต่หลังจากนั้นเนี่ยตัวละครนี้ก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นอีกตัวละครที่เราเอาใจช่วยให้เขาต้องรอด และหลงรักเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลย ถ้าสังเกตดีๆนะ ตั้งแต่ที่สตีฟถูกแนนซี่ทิ้งไปเนี่ยเขานั้นเนี่ยก็ไม่มีคู่อีกเลย เหมือนแนนซี่เนี่ยยังคงเป็นรักที่เราคิดว่าเขาเนี่ยคงอยากจะแก้ไขให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ถ้าโอกาสนั้นมันกลับมาหาเขาอีกครั้ง ดัสติน ในซีซั่นนี้เนี่ยเราว่าเป็นตัวละครในบรรดาเพื่อนสี่คนที่เขาดูมีสติเยอะที่สุด ฉลาดรอบรู้ และคอยแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนๆ และยังคงเป็นเด็กที่จับคู่อยู่กับสตีฟไม่ไปไหน ลูคัส ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาได้ไปอยู่กับทีมนักกีฬาโรงเรียน สลัดคราบเด็กเนิร์ดออก ตอนแรกเราคิดในใจว่าเขาเนี่ยจะต้องหักหลังดัสติน แต่ที่ไหนได้ความเป็นเพื่อนยังคงอยู่ ฉากที่ลูคัสเนี่ยหลอกให้คนพวกนั้นไปบ้านหลังที่ผิด เราถึงกับตบขาตัวเองเลยว่ามันต้องอย่างนี้ เพราะในช่วงแรกนั้นเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าลูคัสเนี่ยเหมือนจะแยกกับเพื่อนและไปมีชีวิตกับเพื่อนใหม่ๆเลย เป็นอีกตัวละครหนึ่งในซีซั่นนี้นะที่ทำเราเซอร์ไพรส์เลยเหมือนกัน แม็กซ์ในซีซั่นนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเธอเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเจน หลังจากเหตุการณ์ที่บิลลี่ตาย เธอเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ย่ำแย่ บวกกับโดนคำสาปเวกนาและใน trailer ก็ได้สปอยเหมือนว่าเธอจะต้องตายแน่ๆ เธอเนี่ยจึงเป็นตัวละครที่เสี่ยงตายมากในซีซั่นนี้ ในตอนที่เธอเห็นภาพโลกกลับด้าน เธอเนี่ยก็เริ่มเขียนจดหมายล่ำลาเพื่อนๆ เราคิดในใจแล้วว่ามีโอกาสตายสูงมากเลยคือซีรีส์เนี่ยปูกะให้ตัวนี้ตายแน่ๆ และในช่วงตอนที่สี่นะ ซีรีส์ทำออกมาได้ดีมาก คือเขาขยี้ฉากที่แม็กต้องเอาตัวรอดจากเวกนาได้โคตรดีเลย และคือเพลงที่เขาเลือกในฉากเนี่ยเป็นเพลงที่แม็กชอบอ่ะ โอ้โห มันโคตรบิ้วคนดูเลยอ่ะ ว่าแบบตายตายตายแน่ๆ ตอนนั้นเนี่ยพูดจริงๆเลยว่าเรานี่จิกตีนเลยอ่ะคือขอให้ตัวละครนี้รอดอ่ะ เพราะเราก็รู้สึกผูกพันกับตัวละครนี้ เราก็เลยไม่อยากให้ตัวละครนี้ตาย คือดูฉากนี้จบปุ๊บแบบไฟในการดูมันร้อนแรงมากกว่าเดิม ถึงแม้ตอนนั้นจะตีหนึ่งแล้วก็ตาม โจนาธาน ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาแทบจะไม่มีบทอะไรเลยที่เรารู้สึกจับต้องได้ นอกจากเขาเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ไปเรียนที่เดียวกับแนนซี่ วิลในซีซั่นนี้เนี่ยบทพูดเขาไม่มีเยอะเลย และรู้สึกว่าซีรีส์เนี่ยเหมือนจะให้คนดูคิดว่าวิลนั้นเนี่ยชอบไหม อีกทั้งกระดาษที่วาดรูปนั้นมันช่างเป็นปริศนายิ่งนักว่าทำไมวิลถึงต้องหยิบไป ต้องมารอดูจริงๆว่าใน volume ที่สองนั้นซีรีส์เนี่ยจะเก็บไม้เด็ดอะไรไว้ที่วิลหรือเปล่า จากที่เราสรุปตัวละครไปว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้างในซีซั่นนี้ เราเนี่ยก็จะมาลองเดาเล่นๆเรื่องการตายของตัวละครกัน มันอาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะไม่มีคนตายเลยก็ได้ แต่เรามองว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยที่จะไม่มีตัวละครไหนตาย เราคิดว่าการที่ซีรีส์ต้องการเข้ามาถึงใจคนดูและสร้าง Impact ต่อคนดู นั่นก็คือการที่เขาฆ่าตัวใดตัวหนึ่งไป ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีหนึ่งคนแน่นอนที่เราคิดไว้ มีทั้งหมดสองตัวละครด้วยกันที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะต้องตาย ตัวละครแรกที่เราเดาไว้และเปอร์เซ็นต์สูงมากในบรรดาทุกคน คือตัวละครวิลนั่นเอง ที่เราเดาว่าวิลเนี่ยเพราะเป็นตัวละครที่ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาดูเหมือนจะมีอะไร แต่ซีรีส์เนี่ยยังคงไม่เผยออกมา อีกทั้งวิลนั้นเนี่ยเอาภาพวาดที่ตัวเองวาดติดมือไปด้วย จนเราแอบสงสัยเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะตายสูงมาก เพราะว่าการที่เขาเอากระดาษวาดรูปนั้นไปเนี่ย คือน่าจะต้องทิ้งไว้ให้กับคนที่เขาอยากให้ดูอะตอนที่วิลไม่อยู่แล้ว เลยคิดว่าวิลเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยที่น่าจะตาย และอีกตัวละครหนึ่งที่เราคิดว่ามีโอกาสตาย และเป็นตัวละครที่คิดว่าน่าจะตายตั้งแต่ซีซั่นแรก แต่เขายังอยู่ถึงซีซั่นนี้ นั่นก็คือสตีฟนั่นเอง สตีฟเนี่ยเป็นตัวละครที่เหล่าคนดูได้เห็นพัฒนาการมาตลอด อีกทั้งความรักของเขาในตอนนี้เนี่ย มันก็ดูเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากแนนซี่ ถ้าแนนซี่อยู่ในอันตราย เราก็มั่นใจเลยว่าสตีฟจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้แนนซี่รอด และคิดว่าถ้าตัวละครนี้ตาย มันก็คงจะทำให้เราร้องไห้เหมือนหมาแน่นอน เพราะเราเนี่ยรักตัวละครนี้และหวีดตัวละครนี้ตั้งแต่เขาจับคู่อยู่กับดัสตินเป็นพี่เลี้ยง เราก็หวังว่าสิ่งที่เราคาดไว้จะไม่เป็นจริง และในภาพรวมของซีซั่นนี้เขาแตกเส้นเรื่องออกมาหลายเส้นเลยด้วยกัน ถ้านับแบบหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า เส้นเรื่อง เส้นเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของอีเลเว่นที่พาเราเนี่ยไปถึงจุดเริ่มต้นของโลกกลับด้าน เส้นเรื่องที่สองคือของฝั่งดัสติน แนนซี่ แม็ก ลูคัส สตีฟ โรบิน ที่ตามล่าหาเวกนา เส้นเรื่องที่สาม ไมค์ วิล โจนาธาน ตามหาอีเลเว่น เส้นเรื่องที่สี่ ฮอปเปอร์ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในคุก เส้นเรื่องที่ห้า จอย และเมเร ที่หาทางไปช่วยฮอปเปอร์ ทั้งห้าเส้นเรื่องนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆเอามารวมกันเรื่อยๆในตอนท้าย เส้นเรื่องของอีเลเว่นและแนนซี่เนี่ยได้มาบรรจบกันแล้ว ส่วนเส้นเรื่องของฮอปเปอร์และจอยเนี่ยตอนนี้ก็ได้มาเจอกันในท้ายที่สุด แต่คิดว่าเดี๋ยวไมค์และวิลเนี่ยจะต้องตามมาเจออีเลเว่นและไปช่วยเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในฮอว์กิน แต่ต้องมารอลุ้นว่าซูซี่นั้นเนี่ยเธอนั้นเนี่ยจะติดรถตามมาและไปเจอกับดัสตินหรือเปล่า เพราะสองตัวละครนี้ในซีซั่นสามเนี่ยเขายังไม่ได้เจอกันเลย และร้องเพลงด้วยกันด้วย ซึ่งเราเนี่ยอยากให้เขาทั้งสองคนเนี่ยมาร้องเพลงด้วยกันในซีซั่นที่สี่ และ Stranger Things ซีซั่นสี่เนี่ยเขาก็ได้แบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสองชุดด้วยกัน ในชุดแรกจะมีทั้งหมดเจ็ดตอน และในชุดที่สองจะมีแค่ตอนที่แปดและตอนที่เก้า ซึ่งความยาวในตอนสุดท้ายตอนที่เก้านั้นจะมีความยาวประมาณสองชั่วโมงสามสิบนาที ซึ่งนั่นเท่ากับหนังเรื่องนึงเลย แต่เราเนี่ยแอบกังวลว่าเราเนี่ยจะดูแบบขาดช่วงหรือเปล่า เพราะว่าในชุดที่สองนั้นกว่าจะมาอีกทีเนี่ยก็หนึ่งกรกฎาคมเลย ก็ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากที่ชุดแรกฉายไป คือเดาไม่ออกเลยว่าซีซั่นสองเนี่ยเราจะเจอกับอะไร และเขาเนี่ยก็ทิ้งไว้แค่สองตอนสุดท้าย ซึ่งตัวซีรีส์เนี่ยต้องมั่นใจมากว่าการที่เขาทำแบบนี้คนดูจะยังไม่ทิ้งและมีอารมณ์ร่วมอยู่ ก็ Stranger Things เนี่ยเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เราเนี่ยเหมือนอยู่กับมันมานานเหมือนกัน ดูไปดูมาเนี่ยเด็กพวกนี้ก็โตกันหมดแล้ว ตอนที่เราเห็นตัวอย่างหนังซีซั่นที่สี่เนี่ยคือแบบเราโคตรอยากดูเลยอะ่ะ เพราะมันเป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องที่ดีอะ่ะ มันยังเป็นซีรีส์ที่เราทั้งผูกพันกับตัวละครด้วย คือเราผูกพันกับเหล่าเด็กๆพวกนี้อ่ะ ก็ต้องมารอลุ้นว่าใน volume ที่สองนั้นเนี่ยเขาจะเอาเส้นเรื่องทั้งหมดมารวมกัน และปิดจบซีซั่นสี่ให้ค้างคาคนดูได้อย่างไร ตรงนี้เนี่ยต้องมารอดูจริงๆ จากที่เราเนี่ยไปดูมาเนี่ย Stranger Things เนี่ยเหมือนจะวางแผนไว้ทั้งหมด ห้า ซีซั่นด้วยกัน ซึ่งซีซั่นที่ห้าเนี่ยจะเป็น final ก็คือเป็นซีซั่นสุดท้าย ซึ่งซีซั่นที่สี่เนี่ยก็อาจจะปูเนื้อเรื่องให้จบค้างคา ให้เราเนี่ยอยากติดตามต่อไปซีซั่นห้า ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูว่าพวกเขาเนี่ยจะทำอย่างไร ให้เราเนี่ยรู้สึกแบบซีซั่นห้าต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ตรงนี้ต้องมารอดู ก็ถ้าใครเนี่ยชอบที่เรามารีวิวความรู้สึกหลังดู ก็ช่วยกดไลค์และกด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปจริงๆ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย